กฎของการทำให้ชีวิตมีความสุข นั่นก็คือการตัดสินใจ ถ้าวันนั้นโซนี่ไม่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำ ก็คงไม่มีวันนี้ วันที่มีชีวิตอิสระ ขอบคุณทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าช่วงไหนจะมีความสุข หรือช่วงไหนจะมีความสุขไม่มากก็ตาม แต่ทุกช่วงเวลามันมีค่าเสมอ ถ้าหากเรามองว่าชีวิตเราจะต้องมีความสุข เราจะดำเนิน เราจะหาวิธีที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขให้ได้ แม้ว่าจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ศิวิไล เราจะรู้สึกมีความสุขและมีพลัง เพราะมันเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจที่เลือกที่จะอยู่แบบนี้ คุณอยากมีชีวิตแบบไหน ก็แค่ตัดสินใจนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำออนไลน์ และมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจนะคะ